สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นคลิปฟาร์มสงคราม Final Boss Return 4จตุรเทพเผ่านางฟ้าของ sariel แล้วก็ทามิเอลนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยผมยุ่งมากเพื่อนๆไม่ได้มีเวลาเลยนะ แล้วประเด็นคือผมลืมไปด้วยครับ <laughs> ว่าตอนนี้เนี่ยเกม7บาปมันมี Final Boss นะ เลยทำให้รอบนี้ผมทำคลิปออกมาช้าหน่อยนะครับยังไงก็ขออภัยด้วย ถ้าเกิดใครที่ฟาร์มไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ฟาร์ม ยังรอคลิปทีมฟาร์มอยู่ ผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปลุยครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมีทีมมาแนะนำถึง 4 ทีมเลยนะ ที่เพื่อนๆน่าจะมีสักหนึ่งทีมแหละที่จะสามารถใช้ได้นะครับ ในส่วนของคอนเทนต์นี้นะครับสิ่งที่เพื่อนๆพลาดไม่ได้เลย ก็จะอยู่ที่รางวัล scroll ครับ ถ้าเพื่อนๆเก็บสะสมครบ 10,000 แต้มนะครับ จะได้การ์ด artifact ใบสุดท้ายนะครับ ใบที่ 5 อยู่ตรงนี้นะ เป็น artifact ฉลองครบรอบ 5.5 ปีนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าการ์ด artifact เนี่ยเพื่อนๆห้ามพลาดนะครับ เพราะความสามารถเซตนี้มันมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นเซตสามัญของเผ่าเทพอสูรเลยนะครับ ซึ่งเซตมันดีขนาดไหนนะ เดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนๆดูก่อนเลยแล้วกัน หมายเลข 58 นะครับ ฉลองครบ 5.5 ปี 7 บาป มันจะช่วยเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้องเผ่าเทพอสูร 5%และเมื่ออัศวินพวกพ้องเผ่าเทพอสูรโจมตีศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ debuff นะครับ จะเพิ่ม damage ที่สร้างแก่ศัตรูอีก 10%ครับ จะเห็นได้ว่าเซตมันเนี่ยใช้ง่ายมากเพื่อนๆ เพราะทีมเทพอสูรนะครับเป็นทีมที่มันแปะ debuff กันโคตรง่ายอยู่แล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของร้านค้า season Final Boss นะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมมาทยอยแลกด้วยนะ เพราะของหลายๆอย่างนะครับมันจะจำกัดจำนวนที่สามารถแลกได้ต่อวันอยู่นะครับ อย่างเช่น ตราพัฒนาเนี่ยเราก็สามารถแลกได้วันละ 4 ชิ้นเท่านั้นนะ เหรียญปุ่มพลังแฝงนะครับก็ได้แค่วันละ 2 อัน เพื่อนๆจะต้องเข้ามาประมาณ 4 วันนะจึงจะสามารถแลกของได้หมดนะสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆมาฟาร์มระดับ challenge นะครับที่เป็นระดับความยากสูงสุดนะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถบอสคร่าวๆก่อนแล้วกัน ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ต้องระวังของ Final Boss รอบนี้ก่อนแล้วกัน ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตามชื่อเลยบอสรอบนี้เนี่ยมันมา 2 ตัวนะ sariel แล้วก็ทามิเอลนะครับ โดย phase ที่1นะครับ sariel จะมีเลือดประมาณ 680,000เพื่อนๆ ส่วนทามิเอลเนี่ย603,000นะครับสำหรับตรงนี้หลายคนก็อาจจะรู้สึกเอ้ยเลือดมันไม่เยอะนี่นาใช่ป่ะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยก็คือนี่เลยเพื่อนๆ เอกลักษณ์สุดแรงเกิดครับ เมื่อเหลือรอดลำพังในสนามรบนะครับจะเพิ่ม stat ทั้งหมดของตนเอง ถึง 50% ครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับทีมที่สามารถเอามาเคลียร์ได้ดีที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นทีมที่มีความสามารถในการตีหมู่นะครับเพื่อที่จะเก็บ2ตัวไปพร้อมๆกันเพราะถ้าเราเก็บตัวเดียวอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะได้ boost stat ถึง 50% นะแล้วก็ถัดมาใน phase ที่2ครับทามิเอลเลือดอยู่ที่ 509,000 เพื่อนๆ ประมาณเกือบๆ 600,000 นะส่วน sariel เนี่ยโอ้โหโดดมาเลยครับเป็น 709,000 นะครับหรือเกือบๆ 800,000 นะเพราะฉะนั้นใน phase ที่2ที่ต้องระวังเนี่ยก็คือทามิเอลเนี่ยมันจะตายง่ายกว่า sariel ค่อนข้างมากนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะปิด2 turn ไม่ค่อยได้นะครับแน่นอนว่าสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยก็คือเอกลักษณ์สุดแรงเกิดนะถ้าตัวใดตัวหนึ่งตายอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะได้ stat boost ถึง 50% นะครับแต่แน่นอนว่าสำหรับเพื่อนๆที่จัดทีมตามผมนะครับแล้วก็ปั้นของเสร็จเรียบร้อยเนี่ยบอกเลยมันสบายมากก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมมีมาทั้งหมด4ทีมนะย้ำอีกทีหนึ่งทีมที่สามารถฟาร์มได้จบใน2 turn ค่อนข้างชัวร์เนี่ยมี2ทีมครับแล้วก็ส่วนอีก2ทีมมันจะไม่ชัวร์เท่าไหร่เพื่อนๆ <laughs> มันขึ้นอยู่กับดวงการที่ขึ้นด้วยนะแต่ก็น่าจะ auto จบได้ใน3 turn นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่ซีเรียสก็จัดทีมตามที่สะดวกได้เลยนะในส่วนของทีมแรกนะครับจะเป็นทีมเผ่าภูตครับโดย line up ที่ใช้นะครับจะมีเป็นน้องเบต้านี่ครับแล้วก็จะมี King เดียเน่นะครับเฟสอัศวินเด็กชายแลนสล็อตแล้วก็ sup 4เนี่ยจะเป็นภูตเฮลบรัม LR นะในส่วนของเซตอุปกรณ์นะครับทุกตัวเนี่ยจริงๆเพื่อนๆสามารถใช้เป็นเซตโจมตี crit damage ได้เลยแต่ถ้าไม่มีอย่างน้อยขอเป็นเซตโจมตีกับป้องกันก็ยังดีนะส่วน support artifact ครับถ้าใครที่มีเซตภูตนะครับเพื่อนๆก็สามารถหยิบเซตภูตมาใช้ได้เลยทั้ง2เซตนะเซตเก่าเซตใหม่ผมลองแล้วได้หมดเลยนะครับแต่ของผมเนี่ยผมจะใช้เป็นเซตใหม่แล้วกันเซตใหม่เลข57นะครับฉลอง Grand Festival ครบรอบ6ปี Grand Cross นะครับจะเป็นเซตนี้มันจะช่วยเพิ่ม damage ของพวกพ้องที่กำหนด 7% แล้วก็ลด damage ที่ได้รับจากการโจมตีหมู่ 10% นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มี Artifact Support เซตภูตเพื่อนๆก็สามารถหยิบเซตที่บวก stat พื้นฐาน 5% มาใช้ตรงนั้นเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ในส่วนของอาหารครับกินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีไว้ได้เลยนะเพราะทุกทีมเนี่ยเพื่อนๆสามารถกินได้หมดเลยในส่วนของปฏิญาณชี้ชะตานะครับเราจะเลือกเป็น3อันล่างเพราะเรากินอาหารนะครับส่วน3อันล่างเนี่ยเราสามารถทำได้หมดเลยนะแต่คะแนนที่ได้เนี่ยบอกไว้ก่อนว่ามันจะอยู่ที่ประมาณ 5,500 บวกลบเพื่อนๆอ่ะโอเคก็ set up เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีมแรกทีมภูต auto จบใน2 turn กันเลยครับ มาอันนี้เดี๋ยวเราก็ดูแค่ทีมแรกนะเดี๋ยวที่เหลือผมก็จะ skip นะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่ามันจบ2 turn ยังไงนะ ลำดับเนี่ยเพื่อนๆเรียงตามผมเลยก็ได้นะครับ พอถ้าเพื่อนๆไปสลับเนี่ยมันจะมีโอกาสที่แบบใช้การ์ดไม่ดีนะ ก็ถอยไป ดูโคตรแรงนะครับ เด็กชายแลนสล็อตเรียบร้อยครับ phase ที่1นะครับจบ มา phase ที่2กันต่อครับ ก็ในส่วนของ phase ที่1เนี่ยเราใช้แลนสล็อตไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น phase ที่2ก็จะเป็น King เดียเน่เพื่อนๆถ้าหมู่ King เดียเน่นี่เป็นอะไรที่แรงมากอยู่แล้วนะ ไปครับ โอเคเรียบร้อยจบครับง่ายๆแบบนี้เลยนะทีมนี้ <laughs> ไปครับไปดูทีมต่อไปกันเลย นี่ครับของที่ได้ก็จะประมาณนี้นะ คะแนนได้ 5,400 ครับต่อมาทีมที่2นะครับที่สามารถจบได้ใน2 turn เหมือนกันจะเป็นทีมมนุษย์เพื่อนๆสำหรับทีมนี้เนี่ยผมลองหลายทีแล้วจบได้2 turn ตลอดเลยนะ line up ที่ใช้นะครับจะมีเป็นพี่ซองจินวูนะครับแล้วก็จะมีชาเฮอินมีอูแลกมาซิโนนะครับส่วนตัวที่4จะเป็นน้องมิกาสะนะครับที่ต้องมีวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อนๆก็สำหรับ line up มนุษย์นะครับเป็นตัวโคหมดเลยเพื่อนๆทีมนี้อาจจะทำยากนิดนึงสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเล่นช่วงนี้นะครับส่วนเซตอุปกรณ์ครับเหมือนกันเลยนะสามารถใช้เป็นเซตโจมตี crit damage ได้เลยนะครับเดี๋ยวนะพี่ซองผม <laughs> เพิ่งเห็นตอนที่ผมเอาไปลองใช้ก่อนอัดคลิปเนี่ยผมใช้เซตนี้อยู่เพื่อนๆ <laughs> แหว่งด้วยนะ damage แหว่งแต่ว่าก็สามารถจบ2 turn ได้นะครับเพราะงั้นอย่างที่บอกกับเพื่อนๆชิวๆเลยนะเดี๋ยวผมใส่เซตเลือดไปก็ได้พี่ซองนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูว่า damage มันถึงอยู่แล้วนะชาฮีเนี่ยก็ใส่เซตโจมตี crit damage นะครับแล้วก็อูแลกผมก็ใช้เป็นเซตโจมตีป้องกันนะอันนี้ อย่างที่บอกอะถ้ามีเซตโจมตีให้ใส่เซตโจมตีครับแล้วก็ถ้ามี crit damage ใส่ crit damage มาแต่ถ้าไม่มีใส่ป้องกันก็ไม่ติดอะไรนะครับส่วนเซต artifact ก็จะใช้เป็นเซตว่ายน้ำนะครับมันจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีของตัวละครเผ่ามนุษย์ได้อีก 9% นะอาหารเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ปฏิญาณชี้ชะตา3อันล่างนะครับพร้อมแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาดูทีมนี้กันเลยครับ
この俺の出番か。
ก็ดูครับ ความโหดของมนุษย์นะครับ <laughs> 1,700,000เพื่อนๆโคตรจะเลงนะ damage มันจะเวอร์ไปไหน เรียบร้อยนะครับเนี่ยโหดคนละทีนะครับขนาดได้ buff 50% ก็ไม่รอดนะ ไป phase ที่2ครับ
あとは任せた。
โอเค damage เด้ง ชายเฮอินเก็บได้ไหมเนี่ย
急がなきゃ。
โอเคเรียบร้อยนะครับมา เหลืออีกตัวหนึ่ง ระบำเลือดด้าน
失礼します。
เรียบร้อยครับประมาณนี้นะครับทีมมนุษย์จบได้2 turn นะเพื่อนๆเหมือนกัน ใครที่มีก็ไปลองดูกันได้นะครับ
はい。
สำหรับคะแนนของคอมมนุษย์นะครับนี่ 5,600 นะต่อมา2ทีมสุดท้ายนะครับสำหรับ2ทีมหลังเนี่ยที่ผมเอามาทีหลังสาเหตุก็เพราะว่า2ทีมนี้มันไม่ 100% นะโอกาสจบ2 turn เนี่ยมันประมาณแบบ 50-50 เลยครับมันอยู่ที่ดวงการแต่ที่แน่ๆ3 turn เนี่ยน่าจะจบชัวร์นะครับก็ถ้าเกิดใครที่ไม่มี2ทีมแรกก็อาจจะมาใช้เป็น2ทีมนี้ได้นะเพราะงั้นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูจากทีม ไม่ระบุก่อนเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อเทพอสูรกันต่อครับ line up จะมีเป็นน้องมิลิมนะครับเฮลนักเรียนแล้วก็โรลิน LR ครับในส่วนของ sup ตำแหน่ง4จะใช้เป็น นานาชิครับแต่ถ้าใครที่ไม่มีนานาชิสามารถใช้เป็นคามิล่าเขียวได้นะจริงๆคามิล่าเขียวน่าจะดีกว่านานาชิด้วยนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนหน่อยแล้วกันเป็นคามิล่าเขียวนะครับในส่วนของอุปกรณ์เหมือนกันเลยครับใส่เป็นเซตโจมตี crit damage ให้หมดเลยนะถ้าเป็นไปได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ Support Artifact นะครับให้ใช้เป็นเซตว่ายน้ำหมายเลข40ครับเพราะมันจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีของทีมได้ถึง 9% เลยนะครับอาหารเนี่ยก็เหมือนเดิมครับกินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีได้เลยปฏิญาณชี้ชะตาก็3อันล่างเหมือนเดิมเลยพร้อมแล้วก็มา3 2 1ไปครับ
これはどうだ。怖いか。怖いか。
楽しいぞ。
いい顔してる。ふふん、油断するなよ。
楽しいぞ。
โอเคเรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้นะแบบเนี้ยจบ3 turn นะครับ มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยอ่ะทีมไม่ระบุนะ คะแนนที่ได้ก็ 5,600 นะครับ line up ทีมจะมีราชาเทพอสูรเซลดิสส่วนช่องที่2เอสซาคุ้มข้างสีแดงนะครับหรือว่าเอสฮาโลวีนนะช่อง3เดมิเอิร์ดครับแล้วก็ช่อง4ใช้เป็นน้องลิสฟ้านะก็ในส่วนของช่อง4เนี่ยแน่นอนว่าน้องลิสอย่าลืมปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่เรียบร้อยด้วยเพราะถ้าไม่ปลดเนี่ย ไม่มีประโยชน์เลยนะเพื่อนๆเพราะความโหดของน้องลิสเนี่ยก็คือเมื่อเริ่มต่อสู้ในคอนเทนต์ PVE จะช่วยมอบ buff พลังโจมตี 50% แก่พวกพ้องเป็นเวลา3 turn ครับในส่วนของเซตอุปกรณ์นะครับก็ถ้าเป็นไปได้ให้ใส่เซตโจมตีครับ อย่างน้อยเนี่ยขอเซตโจมตีนะแต่ถ้ามีโจมตี cri ก็ใส่โจมตี cri ไปเลยนะครับทุกตัวเลยที่เป็นอยู่ข้างหน้านะเพราะว่าทั้ง3ตัวหน้าเนี่ยเป็นตัว damage หมดเลยนะครับประมาณนี้นะ ในส่วนของ Support Artifact นะครับถ้าเกิดใครที่ไม่มีจริงๆเพื่อนๆสามารถเลือก Support Artifact Set Artifact Boost Stat พื้นฐานพวกพ้อง 5% ได้เนี่ยอันนี้ก็โอเคแล้วนะแต่ถ้าเกิดใครที่ปลดเซตล่าสุดแล้วนะครับเซตใหม่เลข58อันนี้เลยเพื่อนๆก็สามารถใช้ได้นะครับเพราะเซตนี้เนี่ยตอนนี้อย่างที่บอกไปน่าจะเป็นเซตที่ดีที่สุดของทีมเทพอสูรแล้วล่ะในส่วนของอาหารครับก็กินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีไปก็ได้เพื่อเอาความชัวร์นะครับแล้วก็สกอร์ที่ได้มันจะอยู่ที่ประมาณ 5,500 บวกลบนะครับโดยของผมเนี่ยสูงสุดได้อยู่ที่ 5,919 นะ อันดับอยู่ที่ 47% ครับ ต้องบอกว่าอันดับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยสูงนะ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะเก็บคะแนน ผมแนะนำว่าเพื่อนๆอาจจะต้องมาใช้เป็นทีมนางฟ้านะครับ ทีมนี้นะ line up ตามนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคก็มาเดี๋ยวเรากลับมาดูทีมฟาร์มของเราดีกว่า พร้อมแล้วก็มา 3 2 1 ไปครับ อ่ะโอเคมาครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ทีมเทพอสูรนะ ที่เหลือก็ปล่อยจอยสบายๆครับ เปิดมาด้วย ability ก่อนนะครับ อันนี้ก็ปกตินะ ก็หวดไปครับ สบายๆ
油断したか。
เคลียร์ไป โอเคเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเฟสที่2ครับ สำหรับเฟสที่2เนี่ยก็เดี๋ยวลองดูนะ อุทรซ่าข้างนะครับ2ใบ
奪いに来た。
โอเคเรียบร้อยเหลือทามิเอลครับ
ご明察通り。
เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะเอาจริงต้องบอกว่าทีมเทพอสูรเนี่ยคือจากที่ผมลองเล่นนะมันก็มีจบ2 turn กับจบ3 turn นะครับ
では、これで撤収させていただきます。
ทีมเนี่ยไม่ค่อยเสถียรใครที่มีก็ไปลองดูกันได้นะ นี่ครับคะแนนที่ได้ก็ประมาณ 5,500 5,600 เนี่ยแหละก็สำหรับคลิปฟาร์มสงครามไฟนอลบอส Return 4จตุรเทพเผ่านางฟ้าวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะขออภัยด้วยนะครับที่ลงคลิปช้านิดนึง <laughs> เพื่อนหลายคนเนี่ยอาจจะเคลียร์จบไปแล้วนะแล้วเพิ่งมาเห็นคลิปผมนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと悩む。